ครับผมก่อนอื่นก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกทุกท่านนะครับ ผมบ่าวศักดิ์พาเลาะมื้อนี้ก็พามาเลาะลงโขงอีกคือเก่าแล้วครับ EP นี้ไปใส่บ่ได้ครับน้ำโขงอย่างเดียวครับช่วงน้ำลดน้ำแห้งครับ มื้อนี้ก็มา ยังมื้อแลงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ หากับข้าวแลงคือเก่าครับมันจะหมานบ่ครับ มาลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับ ว่ามันจะมีแต้มเกิดขึ้นบ่ครับ มาครับมาลุ้นกัน มื้อนี้จะแห้วหรือจะหมานครับมื้อนี้มายามมื้อแลงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงแลงแล้วแหละครับ น้ำลงหลายครับ เห็นท่าทรายแล้วครับ นี่นะครับเป็นท่าทรายละย่างได้แล้วครับ น้ำโขงลงหลายแห้ง ฝั่งเพื่อนบ้านเพิ่นก็เริ่มดูดทรายแล้วครับน้ำลงน้ำแห้งเพิ่นก็เริ่มดูดทรายดูดหยังครับ แมคโครแมคโครขุดทราย สักหน่อยก็แล่นลงมาน้ำตัวนั้นครับสักหน่อย มาครับมาชมวิวกันก่อนครับชมบรรยากาศดีๆงามๆครับสวยๆเลยครับนี่ บรรยากาศงาม มองแดดผมก็บ่ออกไปแล้วครับผมก็อยู่ในฮ่มคือเก่านะครับ คันหนึ่งครับผมเอาไว้ข้างหลังครับ สองคันอยู่ข้างหน้าพี่ครับ ก็คือเก่าแล้วครับลงสามคันคือเก่าครับ จะได้ปนแรงบ่ครับมื้อนี้ มาลุ้นมาชมกันนะครับพี่น้องหมานบ่หมานผมก็สิลงนะครับคลิปนี้ครับบ่ได้ลงโดนแล้วครับเพราะว่าผมบ่ว่างครับผมติดธุระครับ ธุระผมก็บ่มีหยังนะครับนอนเว้น <laughs> บ่แม่นครับเว้าเล่นเว้าเล่น ผมไปเฮ็ดงานครับไปเฮ็ดงานอยู่ครับบ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้แล้วงานเมื่อวานนี้ครับก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับมื้อนี้มาลง ยามมื้อแลงครับ เพื่อปากเพื่อท้องต้องหาอยู่หากินครับ เพิ่นจ้างก็ได้ไปเพิ่นบ่จ้างก็ นอนเว้นก็จังว่าล่ะครับ <laughs> ครับมาลุ้นกันครับ จ้า บ่กินจักเทื่อแท้ จ้า มาครับมาลุ้นมาชมกันเลยครับบัดนี้หมานบ่ครับ มาแล้วครับคันข้างหลังครับ เอาละครับแต้มหนึ่งครับ ปลายอนปลายอน นี่ภาคกลางเป็นห้องป่าสังฆวาสครับเนี่ย มาแล้วหนึ่งแต้มมันหมาน มาลุ้นกันต่อครับ ครับผมมาแล้วมึงหนึ่งนี่แต้มหนึ่งครับปลาย้อนครับ ต้องทำเวลาหน่อยหนึ่งครับ เริ่มค่ำแล้วครับ ปลากดครับปลากด เกือบดึงขาดแล้วครับมึงนึงเนี่ย มันไปของครับมันกินแล้วมันไปของเกือบดึงขาดแล้วครับอันนี้ปรากฏแว่โอ้ปรากฏว่า มัน มาแล้วครับแต้มที่สอง ได้ทอดได้ออมแล้วครับบัดเนี่ย ครับมึงนึงเกือบอะไรครับผมว่าจะดึงขาดเลยครับมึงนึงมันไปของอยู่ข้างใต้อยู่นะครับ ของเศษสวะ งาไม้งาไหลครับมันไป ว่าจิสละแล้วครับตรงนึงนี่มันผัดหลุดมาก่อนครับเลยได้หมันพอได้ทอดครับ นี่จะใส่ทอดครับปรากฏกับปลาย้อนครับ เอาครับมาลุ้นกันต่อครับบัดนี้คำนะครับบัดนี้ เอาละครับคันข้างหลังเอาละครับ เอาละครับตึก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  บ่อยู่ครับ บ่อยู่บ่อยู่ เกือบมีแต้มสามนะครับ รุ่นกันไหมครับ ครับ มาลุ้นกันใหม่ เกือบได้ลุ้นแต้มสามครับ มื้อหนึ่งนี่ มาแล้วครับ แต้มสามครับ สายยูครับ ปลาเพราะ ปลาเพราะ แต้มสามสวยๆ ครับ นะครับ มันค่ำแล้ว ผมก็ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่แล้วครับ เดี๋ยวผมสรุปผลงานให้เบิ่งตอนพุ้นละครับ ตอนสิกลับพุ้นละครับ มาอีกแล้วครับ คันข้างหลังครับ ปลากดครับ ไซส์งามๆ ครับ ปลากด อ้าว ฟ้าวเร่งเข้า เร่งเข้า ค่ำแล้ว มืดแล้ว อ้าว เพิ่นไหลมองครับ เบิ่งวิธีเพิ่นไหล โซแน่ โซแน่ปลา <laughs> เพิ่นว่าบ่ได้ครับ พี่น้องครับ บ่ได้ปลาหั่นครับ <laughs> เพิ่นไหลมองก็ยังบ่ได้ปลาครับ ผมมานั่งซิดเบ็ดอยู่นี่ ผมก็พอได้แก้วอยู่ครับ ครับ มาลุ้นกันต่อครับ ครับ สรุปผลงานปลารวมกันเลยครับ เกือบแห้วครับ รอดแห้วอยู่มื้อนี้ครับ รอดแห้ว รอดแห้ว ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอ้ ได้ 11 ตัวอยู่ครับ ทอดกรอบๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ บัดนี้ครับ หว่านใส่เลยบัดนี้ครับ พี่น้อง รอดแห้วมื้อนี้ รอดแห้วครับมื้อนี้ มักคลิปบ้าๆ ป่วงๆ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์บ่าวศักดิ์เด้อครับ เพราะให้ได้บ่าวศักดิ์มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกครับ คลิปหน้าผมจะพาลงไสก็คอยติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปหน้าผมจะพาไปตีปลากดคังลองเบิ่งครับ หาปลาไซส์ใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็คงสิลาพี่น้องไปเท่านี้แหละครับ ค่ำแล้วครับ จะได้กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ